เว้ย เอาละ ศึกชิงแชมป์ ศึกชิงแชมป์ เอาไฟไปก่อนเลยใครอยากโดนย่าง พี่ระเบิดพี่ มีคนโกงใช้พัดลม เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย no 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 โอ้ย ต้องหาอาวุธละไม่ไหวละ ต้องหาอาวุธละ
มีคนใช้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยังโดดขึ้นมาได้อีกเหรอ ยังโดดขึ้นมาได้อีกเหรอ
โอ๊ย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  กี่กองนี่พี่ อย่า พี่เหรอ โอ๊ยโอ๊ย
อย่ามาสู้กับอาจารย์อย่างนั้นเหรออย่ามาสู้กับอาจารย์อย่างนั้นเหรอ กระโดดชนกันน้องๆกระโดดชนกัน เฮ้ยเฮ้ยมีคนเล่นรถเข็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ no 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 พี่วีดเป็นไรพี่
เอาเดี๋ยวสาวกัน
เอาล่ะ
นั่นสิสักตัวหนึ่งเมื่อกี้น่าจะมันเป็นผูกโบทั้งคู่มันแยกยากแต่โดนพัดลมจ่อไปเลย
โดนพัดลมเป่าปิว อุ้ยมีลูกซองว่ะ
เฮ้ยมีคนใช้ปืน
เออโดนเป่า
ตาดีมากปืนยัด
คนนี้เขาพกอาวุธครับคุณตำรวจ
คือปายไม่ยอมสู้อ่ะก็เลยต้องยิงอ่ะ จุ๊บ มาก
เลเวล1
เป็นเมด
ได้เป็น mage ฮะเป็น mage เหรอ เหมือนกันเลย
นี่พี่ดูหนูเป็นไง
ไม่มีมงกุฎ
เนียนขึ้นปะ
อะไรคือเนียนขึ้น
สีหนูไง
เออแต่ว่าถอดมงกุฎมาให้พี่ใส่เถอะพี่เล่นเกมนี้มาพี่ยังไม่เคยใส่มงกุฎเลย
ไม่
เนี่ยมงกุฎก็ไม่ยอมใส่โอ้โหได้มงกุฎมา พี่ดู
เดี๋ยวหนูเปลี่ยนก็ได้แค่นั้นแหละ
เออ นี่ไงมงกุฎเอามาใส่ อู้ เฮ้ยตัวเล็กเพียบเลยมงเอ้ยระวังระวังหมอบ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  ตัวนี้ฆ่ามันไม่ได้แน่เลยเอ้า <coughs> มีคนไม่ยอมหมอบ
เดี๋ยวนี้มันหนังสือผีสิงนี่หว่ามันไล่การโกง
ให้ผมล่อไปไหม ให้ผมล่อไปไหมอันนี้ใครอ่ะ
ไม่เป็นไรคนตายพอไหวนะ
ให้พี่บินหายไปไหนวะ น่าจะเป็นอุบิบนะอันนี้ ถ้ามันได้เหรอ
ไม่ใช่อีฟอยู่นี่พี่
พี่อยู่นู่นเหรออันนี้ก็เป็นปลายสิทั้งนั้น หัวสีแดงอะ ฆ่ามันได้เหรอตอนนี้มันฆ่าไม่น่าจะได้นะ
ไม่ได้ ถ้าพี่จับกับหนูได้ปะล่ะเราลองยก
ไม่ได้หรอกพี่ว่าสเต็งเราไม่น่าพอไหม
ถ้าเราลองยกสองคนนะสองคน
ลองนี่ไง
พี่อย่าเข้าไปใกล้มันดิ
อ้าว
<laughs> ชิบหายละ
เรียบร้อย
แก้ว
หนูไม่ได้หัวสีแดง
พี่บิน
หัวหนูเรียกว่าหัวสีชมพูเฉด
ตายสองแล้วเหรอ
ทำไมมันขึ้นซ้อนอะไปมันจะเป็นแบบสีแดงแดงน้ำเงินน้ำเงินอะ
โอ้โหของหมด
โอ้ย
หนูปรับสีไง
ตะกร้า
ไม่นะ ไม่นะพี่ ด่านแรกมาก็เจอเลเซอร์เลยเหรอ
หัวละโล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 
ไม่มีคนหัวละโลใส่นะ
หัวละโลหัวละโล
หัวละโลใส่
เฮ้ยได้ไหมอะ
ทำยังไงอะ
หัวละโลหัวละโลโอ้หนูเลือดไม่พอนี่หว่า ชิบหาย หนูเลือดไม่พอพี่บิน
อันนี้มัน เดี๋ยววีริ
เหลือสองคน
คนไหนดีเอ๊ะ มันขึ้น
อะไรอ่ะเขาตั้งจิตอธิษฐานกันอยู่เหรอ
แล้วโล แล้วโล แล้วโลแล้วโล
เฮ้ย
ข้างหลัง
<laughs> เพิ่งจะได้ฝืน
ไม่น่าได้กรอกเลย ตอนนะ
ด่านแรกก็มาวุ่นกันแล้วจ้า โอเคแล้วเต็ม หมดแล้วเรา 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 ฟื้นขึ้นมาเฮ้ย
มันมาอาบ นั่นจริงเลย
ฟื้นได้ไงอะ
พี่บินพี่บิน
ไม่ทุกคนทำได้หมดเลยหนูก็ไม่เคยลองเลยอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฟื้นได้ยังไง
ปาพี่ปาพี่โดดโดดโดดลงเหวเลยดูท้อง
อย่า
พี่ขอฮิวหน่อยดีแบ่งแบ่งหน่อยนี้
ได้เลย ไปไหม
ขอบคุณค่ะ
หนูไม่เลือก40
ตั้งครึ่งนึงอ่ะ
เอา เรื่องสิเอาไม้สามารถกดฮิวได้นี่ใช่ไหม
ใช่เป็นเมย์เหมือนพี่นั่นแหละ
เออถ้าเราก็เคยฮิวให้เพื่อน ข้อเสียคือเราเลือดน้อยยังไงล่ะโดนเตะทีเดียวตายเลย โปรดจะขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับผม หลบไป ทำไมรีบเอารถเข็นมาจังมีของตั้งเยอะไม่ยอมเอาไปใส่ของก่อน ถึง
ออกก็ได้อ่ะ
เขายกมากันแล้วมั้ง2 <laughs> ชิ้น หมดแล้วเปล่า
หมดแล้วหมดแล้วกลับเลย
โอเคโอ้โหสบายแล้ว สบายแล้ว
ไม่น่าถึง เกินนะเกิน
อิบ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 อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
เอาไหวยังได้อยู่ เกือบตาย
โอเค
เอานะอู้หู
นี่ เราเป็นเมดยังไงล่ะเราก็ต้องคอยฮิวให้เพื่อน เย่
ใจไม่ดีเอา
เย่ ไปแล้วจ้า รถเป็นไรสตาร์ทไม่ติดวะเนี่ย หัวเทียนบอดวะเนี่ยโอ้ย เฮ้ย สตาร์ทนานจังอะ สตาร์ทนานจังอะ หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย